ว่าจุดจุดเทียนน้ำมนต์อ๋ออ่านั่นได้ละได้ โอ้ย เดี๋ยวอย่าเชิญกองหนังสือ เทียนบายสีจุดตอนนั่นเนาะเดี๋ยวให้ไม่ชี้จุดตอนถวายบายสี เอาถวายบายสี ขยับขยับมาขนาดเด้อขยับเข้ามาขนาดขยับขึ้นมาขยับขึ้นมามันมัน เออมันไกลกัน
สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา ทังนามาสา มิปันโน ยะ คะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มินะโมสามจบพร้อมกันสวดอิติปิโสหนึ่งรอบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสาร ทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายตังเว ติทันตาสาติวรวัจนังสาทโมเมพุทธสิงห์พระอินทร์ พระพุทธกุกุสันโธ พระโกนาคมโนพระโกโคดมพระพุทธบันทมพระนารอดยอดพระตันหังอัตตอรหันตังพระสุวรรณสามปันทิตาพระแท่นศิลาอาสน์พระมุนีนาถพระศาสดาพระยาธรรมิกราชพระศรีอริยเมตไตรโย พระฤาษีถึงแปดหมื่นพระองค์มานั่งจงกรมภาวนาอยู่ในท่านพระไตรสรณคม พระสุเมรุราช พระธาตุจุฬามณี พระศรีมหาโพธิ์พระหัตถ์พระโอษฐ์พระฤทัย พระไตรปิฎกพระปัจเจกโพธิท้าวสิริสุโธธนะ นางสิริมหามายาอันเป็นพระพุทธมารดา ทั้งแผ่นฟ้าทั้งพระสุธาทนทั้งปลานนท์นางเมขลาพญาธรพีจริคิตสุขี พระรามสูรพระวิทูลมุทริกาพระสุรเทศสาพญานาคพญาครุฑพิเทพชมพูทีเตอิมามันตัง เทพเทวดาในชั้นจาตุมมหาราชิกาสวรรค์เทพเทวดาในชั้นดาวดึงสวรรค์เทพเทวดาในชั้นยามาสวรรค์เทพเทวดาในชั้นดุสิตาสวรรค์เทพเทวดาในชั้นลกีสวรรค์เทพเทวดาชั้นอกนิฏฐโลกามหาสวรรค์ตาวาสุกีมังกรพุทธกินนาพระสารีริกธาตุพระเทวรูปรัศมีพระศรีรัตนตรัยแก้วและสัมมาจารย์ทั้งพระอายะธัมโมพุทธายะ วันธนาเมตตาติ หลายอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตเครือญาติทรงทิพยจันทร์ทิพยเนตร ขอลำดับก็ดีที่เราเอ่ยนามก็ดีมีได้เอ่ยนามก็ดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาสถานที่แห่งนี้พุทธอุทยานพระธรรมทูตหรือสำนักรัตนมณีแห่งนี้ขอให้ร่วมอำนวยพรชัยโลกธาตุข้าพเจ้าขอให้พระลูกพระครูบาอาจารย์ลูกหลานญาติโยมเจริญยิ่งด้วยวัฒนาด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองข้องขัดทรัพย์สมบัติ ของผลไม้ มงคลนานาชนิดดอกไม้ธูปเทียนจตุปัจจัยความสิ้นไป แห่งอาร่วมงานในวันนี้ขอให้เจริญด้วยอายุวันนะ สมดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิ อ้าวนี่มนต์พระคุณเจ้านะโปรย เนาะ ทิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขขาตังสุมาทังสุขโนสมุตโตยสุยิตทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทัก ขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินา อันโต นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเรอภราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปโมทิทังสุขโนสุโมโตยสุมาจาริสุปทะกินังกายวาจากรรม เตปทะกินาปิกาตวานาลพันดาเท ปาดากิเน ปุยยบเต เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกตพานังอาคา
บ่ บ่ป่วยดอกรับบ่ป่วยรับรถ
ปิทังสุขโนสุโตโยยิทังธรรมจาริสุปทะกินังกายธรรมวาจาธรรมังปทากินังปทากินังมโนธรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิตัตวานาลพันธเต ปาทากิเน
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ยแดดครับ เป็นของพราหมณ์เลยไปเอา
ตอนทุ่มเช็คให้ด้วยเด้อใครมาไม่มาเช็คให้หมดเลยนะวันนี้ อาม่าก็ได้นะอาม่าเต้นครับเออ
เอาก้อนหินก้อนดินก็ได้มาใกล้ใกล้สุก อ่าตามสบายได้แม่ชีเด้อ <laughs> สาธุ จะน้อยเนี่ยนิดหน่อยจะไปยืนขอทางเพิ่นได้ลูกแต่เพิ่นล้ำฟ้อนอ้อม โอเค โอ้โยมแม่มาเองเลยเนี่ย เออพูดให้สวัส
สงน้ำ เอาปู่ลงสงน้ำแล้วครับ
ลงเลยลงเลย อย่าลงไปตั้งนั้นอย่าลงไปทั้งพ่อหลักนะให้ลงแต่ปูนะพ่อหลักไม่ต้องลงนะ เออพ่อหลักไม่ต้องลงลงแต่ปูนะ ลงแต่ปูนะพ่อหลักอย่าลงนะ พ่อหลักอย่าลงลงแต่ปูนะ เออลงเลย เอาเปิดเพลง ไอ้ตุ้มตั้มเปิดองค์ปู่เพชรเพชรเอ่อเพชรรัตน์เนี่ย พญานาคอะ
ลึกไหมล่ะลึกไหมล่ะ
เพชรรัตน์นาคา เออไปแล้วหนูไปแล้วหนู เปิดเจ๊เปิดเจ๊
ปู่พญานาคเล่นน้ำแล้ว
องค์องค์ปู่พญาคา องค์ปู่เพชรรัตน์นาคาเปิดเพลงเจ๊
ท่านจะลง
นั่งไม่ได้
ท่านจะลงน้ำท่านร้อน
เออใช่
ท่านจะลงท่านร้อน
หน้าแดงหน้าตาแดงเลย
ขอเปิดเพลงปู่นาคา
เอาแม่เขาสิ บอกนี้หน่อยรู้ว่าจะไหน ทำความสะอาด อาจารย์อาจารย์